ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของสิทธิ์ สิทธิ์เกิดขึ้นเมื่อได้รับในการได้รับค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ได้รับอนุมัติให้เดินทาง หรือออกจากราชการนะคะ ผู้มีอำนาจอนุมัติจะต้องอนุมัติระยะเวลาเดินทางล่วงหน้าหรือหลังเสร็จสิ้นการปฏิบัติราชการตามความจำเป็นเหมาะสมนะคะ อย่างเช่นเราปฏิบัติราชการอยู่จังหวัดภูเก็ต เราขออนุญาตเดินทางไปกรุงเทพในวันจันทร์ เราต้องยื่นขออนุมัติเดินทางตั้งแต่วันเสาร์เย็นนะคะ แล้วสำหรับผู้ที่ลากิจลาพักผ่อนนะคะ ติดต่อกันกับในช่วงเวลาที่เราเดินทางไปราชการ ก็ต้องยื่นขออนุมัติระยะเวลาดังกล่าวนะคะในการเดินทางให้ครอบคลุมด้วยนะคะทำไมต้องลาให้ครอบคลุม เพราะว่าจะมีหลักฐานอย่างเช่นตั๋วเครื่องบิน ถ้าหากเราไม่ยื่นให้ครอบคลุมนะคะ เราจะเบิกจ่ายไม่ได้ เพราะว่าเวลาเราเดินทางกลับหรือเดินทางไปเนี่ย ถ้าหากเราลาหลังเนี่ย เราเดินทางกลับในช่วงที่เราลา หากเราไม่ยื่นขออนุมัติเดินทางให้ครอบคลุม เราก็จะเบิกจ่ายในส่วนนั้นไม่ได้ แต่ถ้าหากเราขออนุมัติระยะเวลาดังกล่าวแล้ว เราก็สามารถเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายดังกล่าวได้นะคะ การลากิจหรือลาพักผ่อนนะคะ ก่อนปฏิบัติราชการให้เสนอผู้มีอำนาจอนุมัติเดินทางด้วยนะคะ สมมุตินะคะ นางสาวขอปฏิบัติราชการปกติอยู่กรุงเทพได้รับคำสั่งให้ไปราชการที่ภูเก็ตในวันพุธพฤหัสศุกร์นะคะ แต่ปรากฏว่านางสาวขอมีบ้านอยู่ที่สงขลาต้องการไปบ้านในวันจันทร์อังคารนะคะ นางสาวขอก็ต้องยื่นวันลาพักผ่อน กรณีนี้อยู่กรุงเทพลาพักผ่อนจันทร์อังคารไปที่สงขลาและต้องไปทำงานที่ภูเก็ตวันพุธพฤหัสศุกร์ การขออนุมัติเดินทางก็ต้องขออนุมัติให้ครอบคลุมวันลา คือขออนุมัติตั้งแต่วันจันทร์นะคะ โดยแนบใบลาพักผ่อนให้ผู้มีอำนาจทราบว่าเราจะไปราชการที่ภูเก็ต แต่มีการลาพักผ่อนก่อนเพื่อกลับบ้านที่สงขลา ซึ่งสิทธิ์ที่จะได้รับก็จะครอบคลุมทั้งหมดนะคะ การที่เราเดินทางจากกรุงเทพไปสงขลาเที่ยวไปเรามีสิทธิ์เบิกค่ารถหรือค่าเครื่องบินที่บินไปเท่านั้นนะคะสำหรับค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเช่าที่พักไม่มีสิทธิ์เบิกนะคะ เพราะเป็นช่วงที่เราลานะคะ ได้ค่าจ่ายเดียวเท่านั้นก็คือค่ารถจากกรุงเทพไปสงขลานะคะ แต่ในอัตราไม่เกินกรุงเทพภูเก็ตค่ะ ค่าจ่ายส่วนเกินเราต้องรับผิดชอบเองนะคะ โดยให้อัตราเทียบเท่าถ้าบินให้เบิกได้ไม่เกินอัตรากรุงเทพภูเก็ตนะคะ สำหรับวันพุธถึงวันศุกร์ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ต้องปฏิบัติราชการ ก็จะมีสิทธิ์เบิกค่าใช้จ่าย โดยเริ่มนับตั้งแต่เวลาปฏิบัติราชการในวันพุธนะคะทำงานกี่โมงบันทึกไว้เลยนับยาวจนถึงวันศุกร์กลับเข้าบ้านในกรุงเทพ เวลาเท่าไหร่นับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น คืนวันพุธพฤหัสก็มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าที่พัก นี่คือค่าใช้จ่ายที่ได้รับกรณีที่ลาก่อนปฏิบัติราชการนะคะ สำหรับกรณีการลาหลังปฏิบัติราชการ เช่น นางจอรับราชการอยู่กรุงเทพ และได้รับคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการที่จังหวัดภูเก็ตในวันจันทร์อังคารพุธนะคะ แต่มีการลาพักผ่อนเพื่อกลับบ้านที่จังหวัดสงขลาในวันพฤหัสและวันศุกร์ โดยเดินทางกลับกรุงเทพในวันศุกร์นะคะ นางจอจึงต้องขออนุมัติให้ครอบคลุมนะคะ โดยแนบใบลาพักผ่อนวันพฤหัสกับวันศุกร์ประกอบการขออนุมัติเดินทาง เพื่อให้ผู้มีอำนาจเห็นว่าเราได้มีการลาพักผ่อนหลังจากทำงานเสร็จสิ้นนะคะที่ภูเก็ตนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะที่จะได้รับกรณีลาหลังปฏิบัติราชการสำหรับค่าเบี้ยเลี้ยงก็เริ่มนับตั้งแต่ออกจากบ้านที่กรุงเทพนะคะ นับยาวจนถึงเวลาสิ้นสุดการปฏิบัติราชการที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ สมมุติประชุมเสร็จ 16.00 น.ก็จะตัดช่วงเพื่อคำนวณเบี้ยเลี้ยงในวันพุธสิ้นสุดเวลา 16.00 น.เท่านั้นนะคะ ในส่วนของค่าเช่าที่พักในคืนของวันจันทร์อังคาร นางจอนำมาเบิกได้นะคะ แต่คืนวันพุธไม่มีสิทธิ์เบิกเนื่องจากได้ลาหลังปฏิบัติราชการนะคะ จึงมีสิทธิ์เบิกได้เพียงค่าพาหนะเดินทางกลับ แต่ไม่เกินระยะทางจากจังหวัดภูเก็ตถึงกรุงเทพเท่านั้นนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางชั่วคราวนะคะ ก็จะมีค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางนะคะ ค่าเช่าที่พักนะคะ ค่าพาหนะ ค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นต้องจ่ายเนื่องในการเดินทางไปราชการนะคะ การนับเวลาเพื่อคำนวณเบี้ยเลี้ยงเดินทางนะคะ ให้นับตั้งแต่เวลาออกจากที่อยู่หรือที่ทำงานปกติจนกลับถึงที่อยู่หรือที่ทำงานปกตินะคะ ซึ่งจะแยกเป็นกรณีพักแรมและไม่พักแรมนะคะ หากเป็นกรณีพักแรมให้นับ 24 ชั่วโมงเป็น 1 วัน เศษถ้าเกิน 12 ชั่วโมง ก็ให้นับเป็น 1 วันค่ะ หากไม่ถึง 12 ชั่วโมง ก็ปัดทิ้งนะคะ กรณีไม่พักแรม เศษเกิน 12 ชั่วโมงเป็น 1 วัน เกิน 6 ชั่วโมงนับเป็นครึ่งวันค่ะ เพราะว่าณขณะนี้ถ้าหากไม่พักแรมนะคะ หากเกิน 6 ชั่วโมง เขาให้นับเป็นครึ่งวันแล้วนะคะ ก็มีสิทธิ์เบิกได้ แต่ถ้าเป็นพักแรม เรานับได้ 8 ชั่วโมง ซึ่งไม่ถึง 12 ชั่วโมงอย่างนี้ เราจะนับเป็นครึ่งวันเหมือนกับกรณีไม่พักแรมไม่ได้นะคะ แล้วก็กรณีเดินทางล่วงหน้าเนื่องจากลากิจลาพักผ่อน ก่อนปฏิบัติราชการให้นับตั้งแต่เริ่มเวลาปฏิบัติราชการ อย่างเช่น กรณีที่ท่านเริ่ม ประชุมเวลา 9.00 น. ก็ให้เริ่มนับตั้งแต่เวลา 9.00 น. นะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่เริ่มประชุมในกำหนดการประชุมนะคะ และก็กรณีไม่เดินทางกลับ หลังจากปฏิบัติราชการเสร็จสิ้นเนื่องจากลากิจลาพักผ่อนนะคะ ให้นับถึงสิ้นสุดเวลาปฏิบัติราชการนะคะ อย่างเช่นเลิกประชุมเวลา 16.30 น. ก็ให้นับสิ้นสุดถึง 16.30 น. ค่ะ